ท่านประโยชนคาวาจรทั้งหลายสำหรับวันนี้ผมก็อยากขอ,อนำเอาเรื่องโกร,โกรธที่องสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงโต้กับพรามเอามาให้ท่านได้สนับเพื่อเป็นการศึกษาบางทีถ้าจะคิดว่าผมน่ากลัวจะไม่มีเรื่องอะไรจะพูดแล้ว หากินเรื่องโกรธกันที่อย่างเดียวด้วยความจริงความรู้ต่างๆนี่ผมสอนท่านมาเกินกว่าที่คนอื่นเขาจะสอนตั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่ามีครบเวลาที่ท่านจะเจริญสมณธรรมอขอให้ท่านเลือกปฏิบัติเอาตามอธัธยาศัย ในเรื่องการแนะนำความรู้เกรดเกรดนี่ก็เป็นภาระที่ต้องหาไมา่ทันในฐานะที่ผมเป็นผู้บวชก่อนผมไม่ถือว่าทําผมเป็นครูท่านผมถือว่าผมเป็นพี่ท่านเท่านั้นพระองค์สมเด็จพระบิชิตมานทรงตรัสว่าคนบวชก่อนให้ถ,ถือว่าเป็นพี่ในคนบวชที่หลังถือว่าเป็นน้อง สำหรับพระพุทธเจ้าเองทรงเป็นพระพุทธบีดรเราก็หาแม่ไม่ได้มีแต่พ่อแม่ที่ตามพร่ำสอนเราก็คือพระธรรมวียัยเป็นอนุวาเราเป็นพี่เป็นน้องกันผมไม่ใช่พ่อท่านเนื่อผมก็ไม่ใช่ครูบาอาจารย์ของท่านครูบาอาจารย์จริงๆก็คือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ฉะนั้นลีลาใดที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงมีไว้ถึงแปดหม่นสันข้อผมก็จะขอ,อนำมากล่าวให้ท่านฟังตามที่เห็นว่าสมควรแล้วก็ไปเครื่องคิดเพื่อบรรดับสติปัญญาในความจริงเรื่องกโกรธนี่มันเป็นเรื่องกระทบใจแรงตามที่ผมพูดมาใน เรื่องของปุปกรรมของพระมาหาสาวกซึ่งมีข่าวโผล่เขมาเขาบอกว่าคนที่ไปพูดก็คือรูกสิธิ์เขตงพ่อเองเขาว่าอย่างนั้นเพราะว่าถ้ารูปสิษ์ของผมไม่พูดแบบนั้นหรอกต้องเป็นรูกสิกค์ของเทวทัตคนที่จะพูดเพราะว่าเราทราบไปได้ว่าคนที่เข้ามาอยู่ร่วมกับเรานี่เป็นใครกันบ้าง ในที่ทุกสถานมีอยู่เสมอวันนั้นก็มีข่าวจากพระบาทสมเด็จพระยู่หัวทรงตัดว่าเขาเลือกันว่าหลวงพ่อเป็นพระการเมืองแม้แต่ลูกสิษย์ของพ่อเองก็มาพูดอย่างนั้นในความจริงพระองค์ทรงตัดให้ทราบเป็นความดีแต่ผมก็มานั่งคิดอยู่ว่าผมเป็นพระอะไรกันแน่เนอะ ถ้าผมเป็นพระการเมืองคราวนี้ผมต้องวิ่งเข้าไปอย่างน้อยที่สุดก็สมัครเป็นสมาชิกสภาปฏิวัติหรือไม่อย่างนั้นเวลาเขาปฏิวัติกันก็อาจจะไปร่วมปฏิวัติกับเขาแต่ถ้าว่าท่านหลายจะเห็นหาว่าผมแก้ตัวก็เป็นเรื่องของท่านผมเป็นทั้งพระการประสาศาสนาเป็นทั้งพระการเมือง เป็นน้ำพระการบ้านและเป็นน้ำพระการวัดพระการประศาสนาก็หมายความว่าธรรมะอันใดที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบริมศาสนาสมมาพุทธเจ้าสอนถ้าสิ่งนั้นไม่เคยบปัญญาของผมผมก็ปฏิบัติตามแค่กำลังจิตใจของผมจะพึงทำได้ นี่ผมเป็นพระการเมืองก็เพราะว่าผมอยู่ในเมืองผมไม่ได้อยู่นอกเมืองเมืองไหนก็คือเมืองไทยถ้าอะไรก็ตามถ้าจะเป็นประโยชน์ถึงความสงบสุขกับบรรดาประชาชนชาวไทยด้วยกันผมทำทุกอย่างตามกำลังความสามารถของผมจะพึงทำ แต่ไม่ใช่เป็นเป็นสมัครเป็นสมาชิกสภาผู้ดแ,ดแ,แทนรือผู้แทนแือเป็นรัฐมนตรีเป็นนักการเมืองหมายความหาทางช่วยเมืองให้มีความสุขตามกำลังที่จะทำได้เพราะเป็นจุดเล็กๆเ,เป็นพระการบ้านก็เพราะว่าถ้าชาวบ้านเข้ามาหาถ้าสิ่งใดที่ไม่เกินวิสัยที่ผมจะให้ความสุขได้เป็นการสนองคุณความดีของท่าน ที่ท่านให้ข้าวให้น้ำให้ที่อาศัยให้ให้ความเป็นอยู่ก็สนองคุณท่านไปตามกำลังนี่กล่าวว่าผมเป็นพระการวัดก็เพราะว่าผมไปวัดไหนก็ตามผมสร้างทุกวัดพยายามทำตามกำลังของผมผมไม่ได้คิดว่าวัดนี้เป็นของใครคิดว่าวัดนี่เป็นขององค์สมเด็จพระจอมไตรบรมาสารสนาสัมมาสัมพุทธเจ้า สรงอบบรมีมาช่วยพวกเราเราพยายามบอกบุญบรรดาญาโยมบริษัทต,ต่างกำลังศรัทธาที่จะพึงทำได้อย่างนี้เได้พระการวัดในก,การสี่การเนี่ยการเมืองก็ดีการ,ราศาสนาก็ดีการบ้านก็ดีการวัดก็ดีถ้านทั้งหลาย้เห็นว่าจุดไหนมันไม่ดีแล้วก็อย่าทำตามผมนะครับ ใช้ปัญญาพิจารณาว่าถ้าผมทําไปส่วนไหนดีห้อยทตามถ้าส่วนไหนถ้ายังเห็นว่าไม่ดีจงอย่าทําตามแต่ผมขอไว้นิดหนึ่งว่าท่านทั่งหลายมาอยู่ในพิงเขตพระพุทธศาสนาจงอย่าเป็นผู้อาศัยพระศาสนาอย่างเดียวจงทำตนให้พระศาสนาได้นะอาศัยท่านบ้าง ป็นการสนองคุณพระพุทธเจา้าจะได้ไม่มีนามว่าเป็นผู้อักตัญยูไม่รู้คุณพระพุทธเจ้าในบริการหนึ่งความเป็นอยู่ของเราจะมีได้เพราะอาศัยชาวบ้านผู้มีศรัทธานี่การใดก็ดีที่ไม่เกินความสามารถที่เราจะสงเคราะห์สนองความดีของท่านใดเราก็ทำทุกอย่างเพื่อเป็นการสนองคุณท่าน เพื่อปฏิบัติตามกระแสพระบาลีที่กล่าวว่านิมิตตังสาธุรูปานังกตัญญูกตเวทิตาเย่อแปลเป็นใจความว่าบุคคลใดมีความกตัญญูรู้ประกาศคนที่ท่านทำแล้วแน่ตอบสนองคนท่านพระพุทธเจ้ากล่าวถึงบุคคลเหล่านั้นว่าเป็นคนดีเรื่องอารามบทยกไปเรามาคุยกันถึงเรื่องพระพุทธเจ้าตกัพรมัมณ์ วาทะของพระพุทธเจ้าจำมาไว้ดีเนี่ยคุรับแล้วก็นำไปประพฤติธปฏิบัติด้วยอย่าจำแบบนกแก้วนกคุนทองใานกล่าวว่าตามธรรมบาลีว่าสมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงประทับอยู่ในพระเวรุวันมหาวิหารองค์สมเด็จพระวิชิตมานทรงปรารูปรุริน ถภา,ารตวาชโคตราวาชพรามแม่คนนี้ยาวเหยียดคนนี้เป็นนักโกรธพระพุทธเจ้าทั้งนั้นได้ได้สดับมาว่าได้ยินว่าพรามชื่อว่าภารตทวาชโคตออกจากเรือนบวชเป็นบนรรพชิตในสำนักของพระสมณะโคโดมโกรธจัด ขัดใจนี่พวกนี้เนี่ยเป็นพวกเห็นการลาบเพราะว่าในสมัยที่ตัวตั้งสำนักอยู่องค์สมเด็จพระบรมครูยังไม่ปรากฏก็ยังไม่มีใครเขานับถือองค์สมเด็จพระบรมสุคตลาบสกการะมันก็เกิดขึ้นกับเขาพอองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประกาศพระศาสนา บรรดาประชาชนเห็นว่าดีกว่าตนเข้ามานอบน้อมองสมเด็จพระทศพลคนนี้ก็ขาดลาบเมื่อขาดลาบก็โกรธพระพุทธเจ้าหาว่าทำลายลาบสการะของตนเนื่องแก่ว่าราบสการะนี่มันเป็นเครื่องฆ่าคนชั่วคนที่หลงเยียนลาบสการะเป็นคนชั่วไม่ใช่คนดี เราจะรวยเท่าไรก็ตามทีเวลาตายแล้วไปไม่ได้สกายเป็นอนุวาเมื่อคณะพราหมณ์พนี้ตั้งสำนักใหญ่เป็นที่เคารพนับถือของคนเมืองค์สมเด็จพระทศพลประกาศพระศาสนาเขาก็วีโต้อย่างหนักเพราะว่าทำคำสอนของพระสมณะโคโดมไม่มีความหมาย แต่ต่อมาปรากฏว่าเพื่อนของตนย่องเข้าไปบวชในาศาสนาขาองค์สมเด็จประจอมไตรทำให้คำโฆษณาที่กล่าวไว้ไร้ผลคนโกชักเอ็นเอียงยังได้โกรธพระพุทธเจ้าหาว่าทำลายลาบเสกการะทำลายศักดิ์ศรีของตนอันนี้ขอบรรดาท่านทั้งหลายจงจำไว้เม่อจริยาแบบนี้มันเป็นจริยาที่ไม่ดี คนที่มีความโลภในราบสการะเมาราบสการะต้องสลายไปและเสื่อมไปน้อยไปอารมณ์แห่งความชั่วคือความโกรธมันก็จะเกิดขึ้นมาได้โดยไม่มีเหตุไม่มีผลเพราะอะไรเพราะคนประเภทนี้เขาเรียกว่าทุรยชนคือคนชั่วเพราะชั่วยังติดในราบตามพระบาลีทึงกล่าวว่าเมื่อเขาโกรธจัด จึงเข้าไปหาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าที่ประทับเข้าไปหาแล้วก็นั่งด่าตามอัติยาใสถ้าบอกว่าการบริพาดด่าว่าองค์สมเด็จพระจอมไตรเนินด่าด้วยวาจาหยาบคายมากไม่ใช่วาจาของสัตว์ระหลดคือผู้รู้คือคนดีต่อมาตามท่านบาลีจึงกล่าวว่าเมื่อสอุรินทระ อาสุรินทกะภาระทวาชพรามไม่ยาวจัดนะชื่อยาวจริงๆกล่าวอย่างนี้แล้วองค์สมเด็จพระบพิตแก้วได้ทรงนิ่งเสียจำม่ให้ดีนะถ้าคนเลวเขาพูดอะไรมาแล้วก็มันไม่เป็นธรรมไม่ตรงกับธรรมวินยัยถ้านั่นหลายก็จะไม่ต่อล้อต่อเถียงกับเขา ยาวเ,เลวเข้าไปชนกับความเลวถ้าเขาจะเลวก็ปล่อยให้เขาเลวไปแต่คนเดียวอย่าความเลวของเขาที่เขาให้มาให้เราแล้วก็เรารับถ้าเราโกรธแสดงว่าเราก็รับเลวเขาด่ามาเขาเรวคนด่าคนเป็นคนเลวถ้าเราด่าตอบเราก็เร็วกับเขาหน่อยจำได้ไหมเรื่องที่ผ่านมันแล้ว ยับยั้งดูตามอย่างพระองค์สมเด็จพระบัณฑิตเกลยวถ้าสิ่งใดไม่เป็นที่พอใจไม่เป็นไปตามพระธรรมวินยัยก็นิ่งเสียก็แล้วกันการนิ่งถือว่าเป็นผู้ชนะคือเราไม่ยอมเลวด้วยคือเรียกว่าใบกางกระเป๋ารับความเลวที่เขาเลวแล้วจะส่งมาให้เราเหมือนกับถ้อยคําที่กล่าวมาแล้วในเรื่องของบุพกรรมของพระมหาสาวก นั่นเป็นจริยาเขาคนเลวเขากล่าวช่างเขาถ้าเราโกรธเขามาอะไรเราเลวเมื่อนั้นลำดับนั้นท่งกล่าวว่าอสุรินทะกะพาพระทวาชพรามได้กล่าวแก่พระผู้มีพระภาคเจ้าว่าพระสมณะนี่เราชนะท่านแล้วพระสมณะรู้หรือเปล่าว,ว่าเราชนะท่านแล้ว ท่านี้พรอะอะไรเพราะเขาเห็นว่าองค์สมเด็จพระบัณฑิตเก้วทรงนิ่งไม่ตอบกับเขาสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าจึงได้มีพระพุทธจิตกาตัดว่ารามณนะดูก่อนพรามขึ้นชื่อว่าคนผ่านกล่าววาจาหยาบด้วยวาจากล่าวคําหยาบด้วยวาจาย่อมสําคัญว่าชนะ แต่ว่าการอดกลั้นได้เป็นความชนะของมนิตผู้รู้แจ้งอยู่ผูนใดโกรธตอบบุคคลผู้โกรธแล้วผู้นั้นเป็นผู้ลาบกกว่าบุคคลผู้โกรธแล้วเพราะการโกรธตอบนั้นบุคคลไม่โกรธตอบบุคคลผู้โกรธแล้วย่อมชื่อว่าชนะสงครามเอาบุคคลชนะได้โดยยาก คนใดรู้อยู่ว่าผู้อื่นโกรธแล้วเป็นผู้มีสติสงบได้อยู่ผู้นั้นชื่อว่าย่อมประพฤติประโยชน์แก่ทั้งสองฝ่ายคือแก่ตนและแก่ผู้อื่นเมื่อผู้นั้นรักษาประโยชน์อยู่ทั้งสองฝ่ายคือของตนและของผู้อื่นชนทั้งหลาย ผู้ไม่ฉลาดในธรรมย่อมสำคัญบอกคลน,นั้นว่าเป็นคนเขาดังนี้พระพุทธภาษิตนี้ยังพลนึกออกไหมเพราะอ่านรวดพระพุทธเจ้าทากล่าวว่าคนพ่านล่าวคำหยาบด้วจาย่อมสำคัญว่าเป็นผู้ชนะแต่การอดกลั้นได้เป็นผู้ชนะของมนิูรู้แจ้งอยู่ นี่หมายความว่าถ้าเราอดกลั้นไม่ได้นี่ฉันหมายถึงว่าบางทีเนี่ยเราอาจจะไม่ใช่ไ่โกรธโกรธเมือนกันโกรธแต่ว่าไม่โตตอบใช้ขันติรูเ้เบขาธรรมอดกลั้นยันเขาไว้ไม่ด่าตอบไม่โตตอบ พระพุทธเจ้าบอกว่าเป็นความชนะของบัณฑิตคือผู้รู้บุคคลที่รู้นะ่ะรู้อะไรก็รู้ว่าการโกรธกันเนี่ยหรือการด่าเขาการนินทาเขาการว่าร้ายเขาการเสียสีเขามันเป็นความเลวฉะนั้นท่านผู้รู้ว่าจริยาใดเป็นความเลวท่านก็ไม่เอาเลวเข้ามาใส่ใจใครโยนเลวมาให้ท่านไม่รับนะ พระพุทธเจ้ากล่าวว่าผู้นั้นเป็นผู้ชนะความเลวคือความโกรธจะไม่ดีนะครับฟังแล้วก็ไปปฏิบัตินี่ถ้อยคำเขาอง,องสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าฟังให้ดีเพราะเป็นประโยชน์ทุกถ้อยคำท่านกล่าวต่อว่าผู้ใดโกรธต่อบคุคคลที่โกรธแล้วผู้นั้นชื่อว่าเป็นผู้ลามกกว่าบคุคคลผู้โกรธแล้ว นี่ความจริงโดนพระพุทธเจ้าด่าเขาอย่างหนักเนื้อโยนคอโดนคอนหนักหลาตาลทุกกบบางเขาแล้วนี่เราก็จะมาดูว่าทำไมพระพุทธเจ้ากล่าวว่าอย่างนั้นคนที่เขาโกรธแล้วสแสดงว่าเขาลามุกมากอยู่แล้วนี่ถ้าเราไปโกรธตอบเข้าท่านบอกว่าเป็นลามุกมากกว่าคนที่โกรธแล้ว<ม>เพราะอะไร ว่าตัวนิรดียังมีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์ยังทรงความดีอยู่เมื่อบุคคลนี้เขาโกรธข้ามาก็ไปโกรธตอบเขาอีกก็กลายวา่าเป็นผู้ทําลายสติสัมปชัญญะเดิมความดีเดิมให้สหลายไปเปวะนั้นว่าพระองค์สมเด็จพระจอมไตรกล่าวอย่างนั้นเป็นการแสดงให้พรามณ์รู้ เมื่อกาันที่พระองค์ไม่โกรธตอบนั้นพระองค์เป็นผู้ชนะและก็ทรงความดีไว้ได้ในพราหมณ์ที่ทรงความดีไม่ไหวในเมื่อเขาไม่ตอบกระห่าวว่าเราชนะทันแล้วในข้อต่อไปทัางกล่าวว่าเพราะการโกรธตอบนั้นบุคคลไม่โกรธตอบบุคคลผู้โกรธแล้วย่อมชื่อว่าชนะสงครามอันบุคคลชนะได้ยาก คือสงครามที่ใช้ด้วยกำลังยุคคือกำลังอาจชนะกันง่ายใครมีกำลังมากกว่ามีสรรพวุธมากกว่ามียุทธวิธีในการรบหรือว่ากลยุทธ์ในการรบดีกว่าอาจชนะได้แต่การชนะกำลังใจที่ไม่ทำกำลังใจให้ชั่วนี่มันชนะยาก พรค่าสิ่งที่ยกทับมาเป็นตัวบุคคลเราเห็นแต่รมที่มันเกิดขึ้นกับใจนี่ถ้าเราไม่มีสติจริงๆเรามองไม่เห็นมีการชนะแบบนี้จึงชื่อว่าเป็นการชนะอย่างยอดเยี่ยมที่คนอื่นชนะได้ยากในต่อไปท่านกล่าวว่าผู้ใดรู้ว่าผู้อื่นโกรธแล้วเป็นผู้มีสติสงบอยู่ได้ คนนั้นเชื่อว่าย่อมประพฤติประโยชน์แก่ทั้งสองฝ่ายคือทั้งตนและผู้อื่นนี่หมายความว่าถ้าเรานิ่งเสียได้แล้วก็ยังรักษาประโยชน์ั้งสองฝ่ายคือฝ่ายเราไม่เสียเลยแต่ฝ่ายที่ก็โกรธมาแล้วถ้าเขาด่าคนเดียวเขาคิดว่าเราแพ้เขาก็เลือกไปใจเขาก็สบาย พให้เกิดความสุขในกันสองฝ่ายแต่เขาสบายน้อยกว่าเรานิดหนึ่งและานกล่าวถึงว่าเมื่อผู้นั้นรักษาประโยชน์ทางสองฝ่ายคือทั้งของตนและของผู้อื่นชนทั้งหลายที่ไม่ฉลาดในธรรมย่อมมีความสำคัญว่าบคุคคลนั้นเป็นคนเขาในการที่เราถูกด่านี่แล้วเราไม่ได้ตอบ แต่ว่าคนที่ไม่มีความฉลาดในธรรมเขาก็คิดว่าเราเนี่ยเป็นคนโง่ทำไมไม่ด่าตอบเขาความจริงเรื่องนี้ผู้เคยโดนมาในสถานที่หนึ่งถอยหลังจากนี้ไปประมาณทัก1ทัสิบปีเศษผมก็ไปทำอย่างนี้แหละไปที่ไหนผมก็ไปอย่างนี้ แบบเนี่ยจริยาแบบนี้พราะวรามําพมเรื่อยไปอะไรก็ตามถ้าไม่เกินความสามารถผมก็ทําทงานก่อสร้างงานสังคมใครจะมาทุกขร้อนแบบไหนสมัยก่อนเนี่ยผมเป็นหมอด้วยเป็นหมอไม่ใช่รักษาเองบอกให้ไปหาหมอเนี่ยใครป่วยใครไม่สบายมาเขามาถามว่าเป็นยังไงบอกโอยมไปโรงพยาบาลสิ โรคอย่างนี้ต้องไปโรงพยาบาลบางทีเขามาถามผมก็มองมองดูว่าโรคแบบนี้โรงพยาบาลเอาไม่ไหวถ้าคืนไปตรวจหมอจะบอกว่าไม่พบโรคก,ก็เลยบอกให้ไปหาหมอคนนั้นพระคนนี้ที่เป็นทางใช้วิชาข่มโรคประเภทนี้ก็มีอยู่และในขณะนั้นเดียวคนนั้นเองคนมามากๆากนะักเข้าผมก็เลยถูกด่าจาก เจ้าถิ่นในสมัยนั้นเพราะว่าท่านเป็นพระราชาคณะในเมื่อท่านเป็นพระราชาคณะแต่ถ้าว่าแขกท่านน้อยไปคนหาน้อยไปไม่ใหม่เที่ยงก็ดีตนาเข้าท่านทนไม่ไหวเทก็เลยดา่าท่านอยากจะด่าก็ด่าไปผมขี้เกียจรับฟังฟังได้ยินก็ได้ยินได้ยินแล้วก็ทําเป็นไม่ได้ยินเสีย ผมก,ก็อ่านหนังสือผมก็คุยคกับแขกผมก็ทํางานทุนตามเรื่องตามราวผมก,ก็สบายใจท่านเองกลับไม่สมบายใจแต่นี่คําด่าของท่านการเสียดสีของท่านชาวบ้านที่เขาไปเขามาเขามีปัญญาเนี่ยเขารู้เขารู้ในที่สุดท่านยิงพลธนามากเท่าไรท่านก็เก่งไปมากเท่านั้นคนที่สุดก็ทําอะไรไม่ไหว อีกการงานอะไรที่ทำกันมาก็ผอมก,ก็ร่อยหรอลงไปหมดนี่เราปฏิบัติตามกระแสพระสัทธธรรมทีธนาเขาโอสมเด็จพระบรมสุคตจิตมันเป็นสุขอย่างนี้เราไม่โตไม่ตอบเพ้าะเราก็ไม่เหนื่อยล้วก็สบายอยากด่าก็ด่าไปอยากว่าก็ว่าไปแต่คนด่าคนว่าประเภทนี้ก็คนที่ไม่โตตอบจะท่านสังเกตด,ดูให้ดี ไม่ช้าไม่นานเท่าไรก็ย่อยยับไปตามๆกันเป็นอันว่าวันนี้จำไม่ดีนะว่าเพราะพรามที่เขาโกรธก็เพราะเขาขานราบสการะแต่ว่าพระพุทธเจ้าทรงกล่าวว่าถ้าเขาโกรธมาแล้วเราไม่โกรธตอบท่านจะเป็นผู้ชนะชนะตรงไหนใจเราสบายจะลืมว่ากิเลสสามตัวโลภะความโลภโทสะความโกรธโมหะความหลง โทษะความโกรธนี่เป็นไฟที่เผาผลาญร้ายแรงมากหากว่าท่าน,นหลายตั้งใจจะชนะความโกรธให้ได้ก็จงใช้ประมีหารสี่นั่นง่ายดีหรือว่าจะชอบกระสินก็ใช้กระสินสีอย่างคือส,สีแดงสีเขียวสีเหลืองสีขาวทำให้เกิดเป็นฌานควบกับวิปัสสนาญาณคือสกาญทิฏฐิ มาคิดว่าถ้อยคําที่เขาดา่าในด่าแล้วถ้อยคำไหลหล่านั้นมันไปกองอยู่ที่ไหนถ้าเราจะมองไปก็ไม่เห็นว่ามันกองที่ไหนสักนิดแล้วก็มานั่งคิดหาความจริงว่าความด่าไม่มีประโยชน์ถ้าเราเป็นคนเขาด่าว่าเราเป็นสัตว์เราก็ไปส่องกระจกดูให้เราเห็นหน้าตาเราเป็นคนตามเดิมก็อย่าไปโกรธเขาสงสารเขาเสียดีกว่า ก็ไม่นานเลยโหตายเขาไม่ดีเห็นคนทแท้เป็นสัตว์ก็ได้น่าชิ้นใ้ที่เกิดมาเป็นมนุษย์เราพระพุทธศาสนาถ้าเราทําความดีเขาเหรเราทาความเลวก็ต้องมีจิตเมตตาว่าไม่นานเลยที่เขาเกิดมาเป็นคนก็ไม่ควรจะกลับไปกลับลงอาเวชีมหานรกใหม่เราะกํากลังใจของบคุคคลพวกเราร้อนเพราะด้วยอารมณ์อิจฉาและเสีย เมื่อคิดอคาตมาดร้ายก็ดูตัวอย่างพระเทวทัตท่านไปไหนท่านไปเวจีมหานรกนี่เป็นอันว่าพวกเรารักษากําลังใจระงับความโกรธได้พรมิหารสี่กับกระสินสี่กับสกายทิฐิเท่านี้พอถือว่าถท้าไว้บทหนึ่งว่าช่างมันใครว่าอย่างไงก็ช่างมันใ้เงยได้ก็ช่างเขาจะว่าก็ช่างเขาจะนินทาก็ช่าง ช่างของเขาปล่อยให้เขารับไปแต่คนเดียวนีขออ่านเรื่องต่อไปหรือเวลาสามนาทีจบแล้วไม่จบไม่ทราบนะจำคติไว้ได้นะเป็นกล่าวว่ามาองค์สมเด็จพระจอมไตรจัดัยจังนี้แล้วอาสุรินทะกะภาระทะวาชพรามได้กราบทูลองค์สมเด็จพระบัทีิแก้ว,ว่าข้าแต่พระสมณโคโดมผู้เจริญ ไอ้แรกเขามาด่านะตอนนี้ดีแล้วภาสิ์ขงพระองค์แจมแจ้งมากข้าแต่พระโคโดมผู้เริญพระพเจ้าชอบใจภาสิท,ท,าท่านท่านท่านทรงสแสดงทำภาสิโดยปริยายอนเนกกระการเปรียบเหมือนกับบุคคลที่ขยายทิ้ไงไหลของที่คว่ำเปิดของที่ปิดบอกทางแก่บ,บุคคลผู้หลงทางนี่เขาเขาก็เป็นคนดีจริงๆเหมือนกันยอมรับ หรือว่าส่งแบบที่ในที่มดืดห้มีแสงสว่างแก่คนที่มีจักษุย่อมเห็นได้เช่นนั้นข้าพเจ้านี้ขอถึงพระพุทธเจ้าคือพระสนักสัมพะนโคโดมพระเจริญและพระธรรมและพระอริยสงฆ์ท่านหลายเป็นสระนักเป็นที่พึ่งของข้าพเจ้าขอข้าพเจ้าได้บรรยาชาอุปสมบทในสระนักของท่านเถิดเจ้าข่าย สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ทรงประทานการอุปสมบทบรรพชาให้ท่านกระปฏิบัติมีความภาคเพียรตามบาลีนะท่านบเรียนแล้วไม่ชาท่านก็หลีกไปอยู่ในป่าแต่คนเดียวไม่ประมาทมีความเพียรมีตนส่งไปอยู่คำว่ามีตนส่งไปอยู่ก็หมายความเจริญสกายาทิฏฐิไม่สนใจกับตนเอง ไม่สนใจกับคนอื่นและไม่สนใจกับสิ่งใดทั้งหมดไม่นานนักท่านก็นได้บรรลุอรหัตผลเป็นพระอริยะบุคคลสูงสุดในระพุทธศาสนาอาราเพื่อนบรรดาวุบาสุอุบาศิกาและบิสุทธิสมณนนีทั้งหลายการเวลาที่จะพูดไปก็หมดแล้วต่อที่นี้ไปขอสาวก้อ,อ,องสมเด็จสมาธิแก้ว จงประคับประคองกำลังใจของท่านให้อยู่ในสมาธิและวิปาาัสสนาญาณตามเวลาที่ให้ท่านเห็นว่าสมควรสวัสดี